บรรยากาศยามเที่ยงนะคะ ที่หลังเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้อง
เที่ยงจะได้คำ
เที่ยงตัวนี้ เที่ยงกว่า เที่ยงกว่าๆ ยายไลมาแล้ว สติกเกอร์อุ๋งอิ๋งมือเลยเลย
เปิดประตูหลังเนาะ มาแล้ว
ไปเบิ่งกัน
เปิดแอร์
ไปสำรวจกันนะคะ
ไปเปิดแอร์
โอ้ย พี่น้อง มันฮ้อนอีหลี มันร้อนจริงๆ นะเธอนะ ร้อนแบบแสบผิวเลยนะ ร้อนแบบแสบผิวเลยนะ เขามาเลี้ยงน้ำบ่นี่ ที่จังใด ป๊าด โอ้ย มาแล้วร้านค้าค่ะพี่น้อง อันปาดๆ ที่มันเป็นได้ค่ะ ฮ้อนแสบ ฮ้อนจนแสบผิว โอ้โห โอ้โห สุดยอดค่ะพี่น้อง ร้านค้าเริ่มมาตั้งแล้วนะคะ พี่มะเดี่ยวรับผิดชอบ ดูแลร้านค้า สวัสดีค่ะ เออ ขอบคุณค่ะ เจอกันค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ บรรยากาศค่ะพี่น้อง กินข้าว กินข้าวแล้ว ครับผม
ข้าวนะครับ
ได้นอนบ่ได้ค่ะ
นอนอยู่ครับ
อ๋อ ตั้งแล้วแต่จักโมงนี่ค่ะเมื่อวาน
เมื่อวานเขาแล้วเร็วอยู่ครับ เพราะว่า 4 ทุ่มเขาขึ้นแสดงแล้วครับ
อ๋อ
ซ้อมกันล่ะ
สุดๆ โอ้ย ฮ้อนจนว่าแสบเนาะ
ฮ้อนขนาดนี้ ดีนะ อย่ามันฝนเถอะ งานฟ้ามากมันฝนแล้ว
แม่นบ่ค่ะ
แม่นครับ เดี๋ยวตรงนี้
เลื่อนเป็นย้อนพื้นปูนบ่ มันคือแสบ ถามข่าวเพิ่นค่ะพี่น้อง ร้านค้าร้านขายเพิ่นก็มารอ บรรยากาศหน้างานนะคะ โอ้ สุดๆ จริงๆ สุดยอดจริงๆ ร้านยำก็มาค่ะพี่น้อง มีหลายร้านมากๆ เลยนะคะ โอ้โห อะไร พี่เอาไปไง เอ้า เอาไว้ใส่น้องบัดนี้ ไปยี่ห้อเดียวไป
ไปไหนนี่ ลงก่อน ลงก่อน กุญแจเสีย สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วางลงก่อน
ทำอะไรเสียเป็นกุญแจตู้เสีย
วางลงก่อน
เห็นบ่
ไอ้เปิดรถไป
เห็นแล้ว
เจ้านี่มีแต่แบบว่า ความขี้หลงขี้ลืม กูยกให้หมู่เจ้าเลย ให้เขาหลบแดดก่อน
มันแสบแฮง
มันแสบเลย
ป๋อมแป๋ม ป๋อมแป๋มเป็นคนผิดนะ
ป๋อมแป๋ม
จักแล้ว เราบ่ได้จื่อเนาะ ฮ้อนคัก โอ้ย
จังว่าสตาร์ทรถเลย
จะว่าแสบผิวพี่น้อง มันฮ้อนอีหลี มันเป็นปูนหรือเปล่า บ่รู้ก็บ่รู้
มา ถ้าปูนยิ่งร้อนยิ่งค่ำยิ่งรีบตนเด็กหน่อย เลิกประมาณ 8 โมงเลย บัดนี้นอน โอ้ย ฮ้อนครับ
นี่แหล้ว หม่องสิมาปูสาดปูหยังอยู่ได้
ใช่
นี่เดียว
โอ้ย จักขี้จักเหี่ยว
เจ้าไปซื้อปื๊ด อลิกาเป็นคนมีเวลา
สวยชอบมากเลย
สวยมาก
เดินผ่านเห็นแล้วเอาเลย
เกรซ
ยี่ห้อโอเคอยู่
แม่น
จักบาทคุณบ่
เท่าไหร่
590
บ่ มันสิมาเสียดอก
มันก็ต้องหลักหมื่นพุ้นแหล้วเนาะ ป๋อมแป๋ม
สวย สวย สวย
ตัวสิมาเดา 399 บ่แม่นเด้ ตัวสิมาเดาซุยซุมหาบ่ได้เด้
399 บาท 399 บาทเนาะ
โอ้ 200 โล
อยู่ขอนแก่น ไป
ก็ไปตัวงาน
ก็ไปตัวงานเนาะ อีกภาคมึง
โอ้
ไปเพิ่นบอก
มั่นใจอย่างดี ไม่ไปถ่ายคลิปลืมมางานเจ้าของ เอ้า วงหนึ่งอยู่ไส วงหนึ่งก็อยู่ขอนแก่น
หนองเรือ
นั่นแหล้ว วงหนึ่งก็อยู่ขอนแก่น วงสองก็อยู่ขอนแก่น
ขึ้นน้องเมืองแรงนี่
ขึ้น
ขึ้นบ่
แม่นุชทักหาแต่ตี 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม แต่ว่าบ่มีหยังเลยเด้ เกิบก็ไม่มี มันอยู่ละลังวงสองเบิดไหม
นั่น
ได้ยืมพี่แอม
ยืมเอา
มันนี่ยืมค่ะ งานยืมค่ะพี่น้อง
ไปสัมภาษณ์แล้วแน่
บ่ได้ แล้วกำลังซีเรียสอยู่ แล้วโบกมือบายบาย
สัมภาษณ์แล้ว
โอ้ย สวัสดี โอ้ย
ไปหน่อยไปรีบตรวจเล่า
สวัสดีค่ะคุณ โอ้ย เอี่ยมันฮ้อนหลาย เจ้าอย่าลงมาเถาะ ข่อยแสบบักคักเลย
เฮ็ดเพื่อเงินนั่นล่ะ
เฮ็ดเพื่อเงินกะซ่าง มันแสบอีหลีมื้อนี้ มันฮ้อนอีหลีมื้อนี้
เข้ามาแล้วนะคะ ดาราสาว เห็นไปกุญแจ
เห็นแล้ว
จะเข้าบ้านแล้วเหรอ
ยังค่ะ ยัง พอได้หัวค่ะพี่น้อง หนูก็ได้ แล้วไปไสล่ะพ่อใหญ่ ป๊าด แล้วไปไสแล้ว ฮ้อนปานนี้ลาวก็ยังย่างอยู่ติ ลาวไปไสแล้ว ย่างวนกันนี่แหละครับ โอ้
แม่ก็สู้ลูกเอ้ย สู้เอา สู้เอา เออ จะเข้าตัดอ้อยรับจ้างที่ฮอดก็ได้ภาคมึง เออ ยืน มีหยังสิเว้า เว้ามา
อยากสิบอกว่า
มาเดียวคือด่าคักแท้ว่า
<laughs>
สิหาซุปยางมึงมากกะให้กูย่างเนื้อให้กินแล้วก็นอน
เอากะลา ลาวมางานร้อยเอ็ด จุฬาว่าอ้าย จุข่อยมาเล่นบ้านไอ้ฮอด เจ้ามาไหม ไปฮอดแล้วล่ะ กินอิ่มแล้วล่ะก็นอนเนาะ มันก็เป็นสันดานของหลานเนาะ แล้วกินแล้วล่ะก็สิเฮ็ดล่ะก็นอนหลับ บัดนี้หมู่ก็โซกัน บัดนี้หมู่สิเว้านำหลานก็เว้าบ่ได้ เพราะว่าหลานนอนหลับ
แต่เราได้กินก้อยบ่บัดนี้
กิน แล้วกินเบิดซุอย่าง ย่างซี้น ลาบ ก้อย เอิ้นมาหาหลานนี่ล่ะ ลาวย่องมาผู้ใดแต่หลานตื่นก่อน
แลกเงินบ่มื้อนี้ แลกเงินบ่ มีละ มีอยู่เด้
บ่ บ่มี
เอา
เอา อย่าว่าซั่นสิ อย่าเพิ่งให้ผู้ใดเด้อ มาถ้าหลายยืม
โอ้ย พ่อเอาให้โลดสั่น ยืม พ่อได้ยินไหมเมื่อกี้
ไม่ได้ยิน สัญญาณไม่ค่อยดี สัญญาณขาดๆ หายๆ
มาถ้ายืมนะ
มันมีร้านตำอะไรนะตรงเนี้ย ไปกินไหม
หนูก็หิวอยู่นะ
แต่ว่าเดี๋ยวค่อยไปกินสักบ่าย 2 มันยังไม่หิว
เออ ได้
บ่าย 2 ค่อยไป ค่ะ มันจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นอะไร
เอาอยู่ตรงนี้
กะเพรา กะเพรา กะเพรา
บอกะเพราไม่เอา เอา มันมีร้านหนึ่งก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเนื้อตุ๋นอะไรน่ะ
โอ้ย ความสวยสิละลายไปกับแดดหมดแล้ว
โอ้ย เจ้าของได้มันสวยอีผาก
มันแสบเลยเนี่ย คุณแม่
ไปคันนี้ตลอดเลยใช่ไหมทีเนี้ย
ใช่
เออ คันนั้นไม่ต้องเอาไปหรอก เพราะมันแก่
ไปด้วยกัน
ไม่ มันแก่แล้วไง คันนั้นแก่ คนขับก็แก่แก่ คนขับก็ง่วงดีดี อยากบ่การครับ ภาษาง่วงอย่างเดียว
พี่เลขบอก
เออ บ่เฮ็ดหยังมันนอนอย่างเดียว ตอนนี้เลขกับครูเปิดจักไผเป็นไผล่ะครับ ตอนนี้
คือกันเนาะ เขาว่าเลี้ยงอิหยังสิคืออันนั้น คือหมาเนาะ
คือหมา โอ้ย อุ้ยแรง ฉันไม่ได้ว่านะ
บ่ หมามันคือ หมามันคือ
ล่าสุดเราจะได้เจอดราม่าอะไรไหมเนี่ย
เหมือนหมาเลยนะ เขาบอกเธอเหมือนหมา
ตีกัน
เออ เหมือนหมา
บ่ เจ้าเลี้ยงงัว เจ้าก็สิคืองัวอยู่เด้พ่อ
เออ งัวยังใครกว่าหมาอยู่ งัวมันกินหญ้า
สักพักนึงจะหายเข้าไปในรถแป๊บหนึ่ง เพราะว่า
ตุบตับ ตุบตับ ตุบตับ
ตุบตับ
ตีกัน
บ่แก่
แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับพี่น้อง โอ้ย